แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นจริงๆนะ ซอนเลดาเขียน ตองศิริ ทองคำใสแปล แด่คุณคนที่วันนี้ปากบอกไหวทั้งที่ใจไม่ไหวแล้ว เราต่างเติมเต็มหนึ่งวันในชีวิตราวกับไร้ปัญหาใดพิเศษ แม้ใจคิดว่าแต่ละวันสุดแสนมีค่า ทว่าวันธรรมดาดาษดื่นกลับมีจำนวนเยอะกว่า ปะปนด้วยวันน่าระอาที่ต้องคอยระงับใจจากสภาพหวั่นไหวด้วยคลื่นอารมณ์เล็กๆ ซึ่งหลายครั้งยังไม่ทันรู้เท่าทันก็หายวับจากใจเสียแล้ว ครั้นร่องรอยของสารพันเสี้ยวอารมณ์ที่เราเคยละเลยชักทับถม วันหนึ่งจึงเกิดคำถามว่า ฉันกำลังทำอะไร ชีวิตแบบนี้มีความหมายอย่างไร สิ่งที่ฉันทำได้ต่อคำถามนี้มีเพียงนั่งซึม ไม่ก็หาเรื่องสนุกทำ ซึ่งก็มีเพียงดูหนังและจิบเบียร์ คุณก็คงเป็นเหมือนกัน เจ้าคำถามไม่อาจมอบคำตอบแก่ตัวมันเองได้ ฉันใช้ชีวิตต่อโดยไม่อาจกล่าวได้ว่า หัวใจฉันปกติดี ฉันเริ่มวาดซอนโทด้วยหัวใจที่ชักไม่ปกติเช่นนี้ โดยคิดว่าอยากมีเวลาเผชิญหน้า และรับรู้อารมณ์ตัวเองที่ขยันไหวหวั่นจากสารพันเหตุเล็กๆน้อยๆให้แน่ชัด อารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่ซอนโทถ่ายทอด ไม่ใช่เรื่องน่าอวดเลย ตรงกันข้าม เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่น่ากำจัดหรือกดข่มด้วยคำว่าไม่เป็นไรหรอก แล้วซ่อนให้มิดเสียด้วยซ้ำ ถึงใจหนึ่งฉันเห็นเป็นงานขีดขีดเขียนเขียนเรื่อยเปื่อยลงแผ่นกระดาษเปล่า แต่อีกใจก็เห็นว่าไม่บันทึกคงไม่ได้ ในเมื่อกอดเก็บไว้กับตัว เห็นจะมีแต่พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ ฉันจึงตั้งใจบรรจุความคิดจิตใจที่อยากถ่ายทอดไว้ในผลงาน เป็นบันทึกเสี้ยวอารมณ์ต่างๆที่เคยละเลย ขณะจัดทำหนังสือ ฉันวาดซอนโทเพิ่มอีกมาก พลางพบเจออารมณ์แปลกใหม่ต่างๆอีกครั้ง ความยินดีอาจเกิดมากบ้างน้อยตามจังหวะชีวิต แต่ก็ช่วยให้ตระหนักถึงบางสิ่งได้เสมอ หวังอย่างยิ่งว่า อย่างน้อยคุณผู้อ่านหนังสือเล่มนี้ จะเกิดช่วงเวลาให้ตระหนักถึงบางสิ่งเช่นกัน ขอให้มีช่วงเวลาอบอุ่นกับซอนโท เจ้ากระต่ายหูไม่เท่ากันนะคะ ซอนเลดา หัวใจชักแข็งกระด้าง ฉันวิ่งขอคำปรึกษาจากใครๆ ให้เพื่อนช่วยปลอบ แต่ไร้วี่แววจะหาย ทั้งลองไปงานสังสรรค์ ดื่มให้เมาสุดเหวี่ยง ทั้งร้องไห้แทบขาดใจในห้องคนเดียว หัวใจเจ้ากรรมก็ยังคงแข็งเป็นหินเหมือนเดิม ขนาดหลับยาวเป็นวันๆ กระทั่งแยกวันนี้พรุ่งนี้ไม่ออก ก็ยังไร้ผล จวบจนวันหนึ่ง แค่นั่งรับแดดพลางจิบกาแฟ หัวใจกลับค่อยๆผ่อนคลายอย่างรวดเร็วและแสนธรรมดา ต่อให้เป็นแผลทั่วตัว ฉันมักถามตัวเองว่า หากย้อนเวลาได้ จะเลือกทำสิ่งเดิมไหม หากเมื่อก่อนไม่เลือกทางนี้ ฉันณปัจจุบันคงเหลือเพียงไฟฝันจางๆ กับความคาใจต่อเส้นทางที่ไม่เคยเลือกเดิน แต่ก็คงรู้สึกโดดเดี่ยวและกลัดกลุ้มน้อยกว่าที่เป็นอยู่ กระนั้นฉันก็เลือกเดินทางเดิม ไม่ว่าจะย้อนเวลาได้อีกสักกี่ครั้ง เพราะถึงปากบ่น แต่หัวใจชื่นชอบต่อสิ่งที่ทำนั้นยิ่งกว่าความรู้สึกโดดเดี่ยวและกลัดกลุ้มที่เกิด ถึงสายตาใครต่อใครมองว่าการเลือกของฉันช่างโง่เขลา แต่ฉันรู้จักความอิ่มเอมที่ช่วยให้อดทนต่ออุปสรรคทุกข์ยากดี ต่อให้เส้นทางที่เลือกรายเรียงด้วยขวากหนาม เต็มไปด้วยรอยแผลและอาจต้องทนทรมานต่อ ก็ยังขอเลือกเส้นทางสายนี้เช่นเดิม